วันนี้นะครับได้คางกุ้งกรอบๆมาเลยนึกว่าจะลองเอามาทำเป็นข้าวผัดนะครับผมได้ไอเดียมาจากข้าวผัดกากหมูครับคุณผู้ชมครับผมตั้งกระทะนะครับอันดับแรกเดี๋ยวเราใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับผมหลังจากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปนะครับ พอไข่เริ่มสุกนะครับใส่ข้าวลงไปครับเป็นข้าวที่พักไว้ให้เย็นสักหน่อยนะครับจะได้ผัดง่ายนะครับถ้าเป็นข้าวร้อนๆเราจะผัดยากนะครับแบบนี้แล้วต่อไปผมก็จะเติมกระเทียมเจียวครับจะเพิ่มความกรุบกรอบและความหอมในข้าวนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาปรุงรสกันนะครับผมเติมน้ำปลาลงไปนะครับสักประมาณ1ช้อนแล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยนะครับไม่ต้องเยอะเราไม่ได้กินข้าวผัดหวานนะครับแต่แค่ให้รสชาติมันกลมกล่อมนะครับผมโอเคแล้วผมก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็จะใส่คางกุ้งนะครับเป็นคางกุ้งกรอบนะครับและหลังจากนั้นนะครับผมก็คลุกเคล้าให้เข้ากันสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมปิดท้ายนะครับด้วยนี่เลยครับพริกขี้หนูกับหอมแดงอันนี้เพิ่มรสชาตินะครับผมหลังจากนั้นผัดด้วยไฟแรงๆแป๊บเดียวนะครับไม่ต้องให้สุกมากนะครับแค่ให้พอหอมๆนะครับ ผมก็จะโรยหน้าด้วยต้นหอมลงไปครับแค่นี้แหละครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวผัดคางกุ้งนะครับผม ข้าวผัดคางกุ้งนะครับจุดเด่นนะครับคือข้าวนุ่มๆและกินคู่กับคางกุ้งกรอบๆนะครับคางกุ้งนะครับจัดเป็นอาหารทะเลนะครับเวลาที่เรากินคู่กับพริกหรือว่าหอมแดงแล้วก็น้ำปลาแล้วก็บีบมะนาวมันจะเข้ากันมากๆเลยยังไงลองไปทำกันดูนะครับผม